วันนี้ออกสตาร์ทกันด้วยคู่จิ้นฌอห์ณ เอสเธอร์นะคะ กับปมปัญหาที่ยังคาใจหลาย ๆ คนค่ะ ว่าที่เขาเลิกสนิทกันน่ะ เพราะว่าแม่ไม่ปลื้มจริงหรือเปล่านะ
คู่จิ้นฌอห์ณ เอสเธอร์ควงคู่กันมาตอกย้ำความสัมพันธ์กลางกองถ่ายละครว่ายังรักกันในฐานะพี่น้องเหมือนเดิมไม่ได้ห่างเหินกันไปนะคะ แม้จะเคยมีข่าวว่าคุณแม่ของฝ่ายหญิงออกอาการไม่ปลื้มฝ่ายชาย แต่เป็นเพราะต่างคนต่างยุ่งกับงานจนไม่มีเวลาได้เจอกัน โดยจะได้เจอก็เฉพาะเวลาเข้ากองถ่ายละครที่เล่นด้วยกันเท่านั้น ส่วนเรื่องที่ถูกจับตาหนักมากกับกรณีที่คุณแม่ของหนุ่มฌอห์ณ โพสต์อินสตาแกรมถึงเรื่องที่ลูกชายเคยเสียใจนั้น ทั้งคู่ไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้ เพราะไม่ได้มีปัญหาหมางใจกันจนต้องเคลียร์ค่ะ
คือคนมันเชื่อมโยงกันเยอะครับคนเชื่อมโยงกันเยอะเกินไปแล้วคนมาแสดงทัศนคติกันมากเกินไปมันทำให้เรื่องมันบิดพลิ้วไปเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยฉะนั้นมันก็มีความหนักใจในช่วงแรกแหละส่วนตัวเรื่องนี้ไม่ได้คุยเพราะเราเราเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วครับเรารู้กันอยู่แล้วว่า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 มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีปัญหาบาดหมางอะไรกันวันนี้พี่ตอบพร้อมกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็มีหนักใจช่วงแรกค่ะ ช่วงแรกๆที่เรายังปรับตัวไม่ได้ แต่ว่าหลังๆก็ชินแล้วค่ะ ก็ทำงานปกติแล้วก็ไม่ได้พยายามสนใจเรื่อง social มากเท่าไรค่ะ
นอกจากจะยืนยันว่าความสัมพันธ์ฉันพี่น้องไม่ได้ร้าวฉานแล้ว หนุ่มฌอห์ณยังขอวอนให้หยุดจับประเด็นจนกลายเป็นปัญหาสักที โดยเจ้าตัวย้ำชัดรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับเอสเธอร์เสมอ เพราะอีกฝ่ายมีส่วนทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างเช่นวันนี้ค่ะ